ก็คิดคุกกันเลยอุ้ยเมียอยู่มา เสร็จแล้วจะกินคุก
เสร็จแล้ว
ถ้าเปิดมีอามันนะ แรงมาก
ไปล้างมือ เปิดน้ำก๊อกล้างมือ ร้านสั่งข้าวขาหมู แต่มันเป็นข้าวหมูกรอบ กินไหม เดี๋ยวดูก่อนมันร้อนเปล่า
มันนอน
ไม่ร้อนลูกไม่ร้อน
กินไม่ได้ มันเผ็ด
ไม่เผ็ดนะ ลองชิมดู ลองชิมดู
เอ้ย
ไม่เอาเหรอ ชิมดู เผ็ดไหม
อืม
เอาไข่ไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ก็ซอสซอสเฉยๆซอส
ใช่มันเป็นซอสสีดำๆ มันไม่เผ็ด
มันคือเบด
อืม
มี orange orange ด้วย orange มันมี orange ข้างใน orange มี เราจะจะเป็นของ ของของ ของ
สั่งข้าวขาหมูได้ข้าวหมูกรอบ
ข้าว ตามูฟมเปิดเล่นเด้
อืม
แม่หนูนี่
อืม
ยายอยู่กับตา
นั่งนะ นั่งกับตาไหม ไม่เอาเหรอ
ตานี่คืออะไร
ไม้ ไม้อะไรไม่รู้ เอาทิ้งซะ
ไม่ทิ้งสิ ไม่ทิ้ง ดู เราจะต้อง
อืม
ตาอย่าไปไหน
เก็บขวด
อย่ากวด
อืม
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแตกนะจะแตก
ไม่แตก
โอเคไม่แตก ต้นไม้ เมียครับ
จ้า เร็ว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 นุนป้าหน่อย
ไม่เอาค่ะ
เมียค่ะ
ไอ้ตาตรงนี้มันอยากเป็นอะไรเนี่ยทำไมตอนช่วงนี้มันไม่มองมาก่อนเลย
<laughs>
ขี้เหนียวจังเลยวะ กินด้วยปะ กินด้วยกันได้
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะตายแล้ว
ไม่เอา
<laughs> ป้า